เบิ่งพี่น้องเบิ่งเกาะข้างหน้าบ่าวเพชรก็คือเกาะไข่ได้อยู่ทะเลชุมพรบ่าวเพชรอยู่ทะเลชุมพรเด้อพี่น้องมาเบิ่งทะเลกับบ่าวเพชรเบิ่งดู เออมันมีหาดทรายหาดหยังหนอนที่เป็นโขดหินมันแปลกหูแปลกตาดีพี่น้องมาหาบงหาปูกันอยู่หอย หาเบิ่งปูน้อยปูหยังอยู่นี่เบิ่งเด้อสิเห็นปูบ่อุ้ยมีบ่มีปูบ่มีปูน้อยแถวนี้ปูหลายๆน้ำใสๆแบบนี้แหละพี่น้อง ทะเลชุมพรอำเภอปะทิวแถวหาดบ่อเมานั่นแหละพี่น้องอ้าวนี่แหละมีปูน้อยปูอย่างพูนปูน้อยแล่นไปแล่นมาอยู่พุ่นนะเออนี่แหละบ่าวเพชรก็เอาเอ่อบรรยากาศยามเช้าที่ทะเลชุมพรมาให้เบิ่งพี่น้องอำเภอปะทิวมากินมาเที่ยวแถวนี้แหละพี่น้องโอ้บงพุ่นเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งวิวก็งามกับไอ้